ทุกคน ใครรู้จักมั้งนี่คืออะไร นี่คือที่ลับมีด 4 ช่อง 1 ช่อง 3 ช่องที่4คือลับกรรไกร อุปกรณ์ลับมีด ไปเลยกันว่าเขาทำแบบไหนกัน นี่คือมีดบรรดามีดเทไม่คม เริ่มต้นเลย อ่อนใหญ่เลยจับ ช่องที่หนึ่งลาก ลาก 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 วิธีการลับมีด ที่ช่อง ใจได้ใจได้ ลองไปทดสอบเลย ถ้าเกิดเป็นกรรไกรช่องนี้กรรไกร นะช่องนี้กรรไกร ไอ้ที่นี่ลาก วิธีการคือหลักฆ่าตัวเอง หลับทีเดียวช่องคม ช่องที่เท่ นะมันมี เล็กก็ใช้ได้นี่ ได้ทุกช่อง ได้ทุกช่อง มีดใหญ่ก็ใช้ได้มีดเล็กจะได้ ภายใน10 วินาทีหลับภายใน10 วินาทีมีดก็จะคม ใช้ได้ใช้ได้ลองกดในตะกร้าเลยดูราคากำลังลดราคาค่ายทุกๆไปก่อน